อันไหน snare
ตี snare ตีสิลูก
อันนี้อันนี้ นี่ เออถนัดไหมเคยตีมาก่อนไหมครับ เคยตีอ่าไหนตีให้ฟังหน่อย ตีแรงๆเลยตี
นอกจากห้องและอุปกรณ์การเรียนกลองของเจเจแล้ว ป๊าป๊ายังให้ครูมาสอนเจเจที่บ้านหลังเลิกเรียนด้วยค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเดต พัฒนาการการตีกลองของเจเจ ให้ดูเรื่อยๆนะทุกคน